สวัสดีค่ะ มาพบกับเราคนแชร์ข่าว วันนี้เราก็จะมาแชร์ข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เตรียมรับเงินประกันรายได้เริ่มตั้งแต่ 1 ธันวาคมนี้นะคะ ทางด้านธกส.จะจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง ราคามันสำปะหลังตามโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี 2563/64 เป็นครั้งแรกนะคะ ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ และจะจ่ายต่อไปทุกๆของวันที่ 1 ของเดือน เป็นระยะเวลา 12 เดือน และในส่วนสำหรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้นะคะ เกณฑ์ราคาเฉลี่ยรับซื้อหัวมันสด เชื้อแป้ง 25% กิโลกรัมละ 2 บาท 50 สตางค์ ครัวเรือนละไม่เกิน 100 ตันนะคะ เกษตรกรจะต้องขึ้นทะเบียนผู้ปลูก และแจ้งระยะเวลาการเก็บเกี่ยวกับกรมส่งเสริมการเกษตร ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2563 ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 กรมส่งเสริมการเกษตรจะทำการตรวจสอบข้อมูล แล้วส่งให้กับธกส.นะคะ เพื่อโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ซึ่งสามารถตรวจสอบการโอนเงินผ่านทางแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ และนี่ก็คือข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ เตรียมรับเงินชดเชยส่วนต่าง ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ และจ่ายต่อไปทุกวันที่ 1 ของเดือนเป็นระยะเวลา 12 เดือนนะคะ ทางเราคนแชร์ข่าวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับท่านไหนนะคะ ติดตามข่าวสารในทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันค่ะ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วพบกับคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ